ผมอ่ะรับบทเป็นบมคตู
ลงศิลปินใสๆอ่ะ หน้า ลงเคลือบทาสีหวานใสๆ
เอ้ยครับ
เอา ตั้งดิเอาใส่คอมเนี่ย
อ๋อมีแชท จี พี ที เหรอ ยูโรชอบฟังพอดแคสต์ไหม ก็ฟังบ้างอยู่ครับ สปอยโดนปรับ <laughs> เรื่องนี้ไม่โดนครับ
เฮ้ยเอาสีแดงมาดีหน่อยดีกว่าเปิ้ลขอให้
แดง
แดงสดสด
รักนะแต่ไม่ดูหนังผี
แปรงสีฟันหนึ่งอัน
เล่าเรื่องผีหน่อย
ประมาณสัก พอดีจ้ะ
โห
แปรงสีฟันลุงเอาไปไหน
ทุกคน ทุกคนดู ทุกคนดูนี่ ดูได้ไหมวะสปไม่ได้นะ ไม่ได้ อด <laughs> อด
ไม่เห็นอะไรเลย
ยูโรเจอผียัง
น้อยพอแล้ว
ไม่เห็นอยากให้มันอยู่ในร่อง
อันนี้เห็นแล้ว
นี่ไงเห็นส้มๆในร่องนี้ไหม ตอนแรกมันเป็นสีซีด
อย่าด่าผี <laughs> ถ้าอยากเจอด่าผีไป หมู่บ้านโคกะโหลกครับ หมู่บ้านโคกะโหลกนี้ หกพฤศจิกายนนะครับ กลัวผีไหมเหรอ กลัว กลัวสิ กลัว จริงๆมันไม่ จริงๆผมไม่ได้เล่นเป็นหมอผีหรอก จริงๆอ่ะ เอาถอดถอดเสื้อก็ได้ วางไว้กัน
เส้น
เฉย แต่เฉยไม่เห็นว่าอะไรเลย
เกิดมา
แต่ว่ามีคนพิมพ์มา
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยวนี่เขาเป็นเขาอิสลามจ๋า
เหรอ เออ โอเค ช่างมันเถอะ ไป นะฮะ กลับมาเป็น เดี๋ยว เดี๋ยวไมค์มันเข้า อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ทำไม
หมอนไข่หมอน ไปเหนือแบบนี้เสียไหม
โอ้ย นอนดีกว่าพูดคุยกันดีกว่า ถามอะไรตอบได้มา
เปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
ได้ยินข่าวว่าโดนดราม่าเหรอ
ไม่โดน ไรอยู่ เออ อุ้ยขอบคุณแมงมุมบนใหญ่ครับ
เอาหมอนครับเอาหมอนนะไม่รู้หมอน
เนี่ยผมมีนี้อยู่ สองทุ่มครึ่งแล้ว
เลือกเพลงให้ยังวันเสาร์อะ
ฮะ
เขาเลือกเพลงให้ยัง
ผมไม่รู้ละ ไม่รู้จะเอาเพลงอะไร อยากให้พี่ยูไลค์กับพี่มุกเหรอ พี่มุก กดไงวะเดี๋ยวนะ
มุกอะไร
จะรับหรือเปล่า
มุกรับคนเท่าไหร่
อ่ามุกรับโอนมา
ว่าสมมติถ้ามุกรับคนเท่าไหร่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ย มุกทำไมรับไปเลยยังไม่ตกลงเลยอะ
ไม่ก็แฟนคลับบอกว่ายูโรไลฟ์อยู่แล้วให้หนูเชิญแล้วหนูเชิญไม่เป็น
อ่า
ก็เลยบอกว่า
มุก ให้หนูไลฟ์มันก็
ใครก็ได้บอกให้ยูเชิญ
ทำอะไรอยู่อะคะ
นั่งเล่นกับหมาแล้ว
ว่างๆเหรอไม่มีอะไรทำเลยไลฟ์เหรอคะ
ดูซีรีส์อยู่แล้วก็ไลฟ์
อ๋อ โอเคโอเคสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
โอเค ดูซีรีส์ไปไลฟ์ไปไลฟ์ไปเดี๋ยวไปทำงานและเข้ามาทักทายเฉยๆแฟน
ถ่ายอยู่เหรอ
ฮะทายอยู่อยู่นราธิวาส
ถ่ายอยู่ อ๋อโอเคสู้ๆจ้า
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะออกออกออกเองซิออกไงอ่ะออกดิ
กลับมายังไงแล้วทีเนี้ย
ออกไงอ่ะ
ฉันออกไม่เป็นโย
อ๋อก็ออกไปกระค้างไว้อย่างเงี้ยทั้งนั้นอ่ะ ออกไม่เป็นเหมือนกัน
โย
ออกกดตรงไหนวะ กดเชิญเป็นอย่างเดียวแต่ออกไม่เป็น
ฉันไม่เคยทั้งเชิญไม่เชยไม่เคยทั้งกดออก
ยังไง
กดปุ่มไหนครับ
ไหนดูดิ ไหน โอ้แล้วก็ไม่บอกว่าเท่านี้
เอ้า ไลฟ์ผมไลฟ์สดอยู่พี่ชาย
ฮะ
ผมไลฟ์สดอยู่
อ๋อ
นี่อยู่กับสาวนี่พี่ชาย
สาวไหนวะ
สาวเป็นสาวคนใต้
จริงเหรอ
คนใต้คนระนอง
ทำไมครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
บอกเขาให้บินมาเลย
โอ้ นี่คนระนอง
ทำอะไร
เอามาเทียบสี
อ๋อ
เอาออกสิ
ยังไม่รู้เลย
โอเคโอเคออกให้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  ใช่ไหมวะ ตัดการไลฟ์ เฮ้ยอันนี้มันมันอันนี้มันอันนี้มันมันจะปิดไลฟ์เลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มันก็ปิดไลฟ์เธอไงเพราะเธอเชิญเรา ก็ปิด
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะ เนี่ยมันเจอแล้วจัดรวมแต่ว่า อันนี้กลัวมันจะปิดไลฟ์ไปเลยไงมันคือต้องการจะแยกห้อง
ไม่มัน มันน่าจะปิดแค่ของของเธอเองไง แบบก็ปิดแยกกันอะ
อ่ะ
เฮ้ยคุณนาสอนอะ
อ่ะ โอเค บังเมื่อกี้บังเอาชุดมาให้ ไปคุยไป เราไปหาคุยกับคนทั่วทีปดีกว่า เราจะ เดี๋ยวเราจะสุ่มคุยกับข้าเจ้าเด้อ ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆด้วยการเชิญด่วนเออไป อุ้ย ขอบคุณอะไรฟน สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะเอ้ย หนูจำชื่อไม่ได้
เอา ผมผมไว้หนวดหรือเปล่าเลยจำชื่อไม่ได้หรือเปล่า
เอาหนวดเอาหนวดออกดู
เอาหนวดออกดู
เฮ้ยอย่าบอกนะ พี่เข้มหรือเปล่า
เข้มใช่ทำไมจำได้อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว
ทำไมจำเข้มได้ครับ
พี่ยูโรหนูจำได้
อะ จำไม่ได้เธออ่านเธออ่านคอมเมนต์เธออ่านคอมเมนต์ สวัสดีครับชื่อบุ๋มบิ๋มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมรู้ผมจำได้
เอาพี่อ่าน
อ้าว เหรอ
แอน
เออทำอะไรอยู่เอ่ย ไลท์ไลท์กิน
สม
อ๋อกินขนมเหรอ อันนี้อยู่บ้านเหรอ
เยอะนะจ๊ะ
อยู่บ้านเหรอ ฮะ โอ้เทียบได้เลยครับ
อันนี้อ่อน
โอ้
ต่างกันเยอะไหม
ครับบุ๋มบิ๋ม
ค่ะ
กินข้าวหรือยัง
ยังเลย
เอ้าทำไมบุ๋มบิ๋มไม่กินข้าว บอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้ตื่นมาต้องกินข้าวก่อน
บอกตอนไหน
บอกเมื่อวานไง
ตอนตอนไหนวะ
ฮะเอาจำไม่ได้ซะแล้ว เนี่ยพูดไม่เคยฟังพูดแบบไม่จำกันเลยโอเคผมบิ่มไว้คุยกันนะ
ค่ะบ๊ายบายจ้า
ครับ ไป
มาของใครเดี๋ยวมานะครับครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปุ๊กปุ๊กกี้ใช่ไหม
คุกกี้ค่ะ
จำได้ปะ
ฮะ
จำเราได้ปะยูโรอ่ะมหกทับสี่อ่ะ
อ๋อ
เรียนมหกทับสี่ด้วยกันไง
เออแกเป็นไงบ้างแกสบายดีใช่ไหม
ใช่ไหม เด็ก ก็สบายดีไม่เพราะว่าเห็นเห็นปุ๊กกี้ไลฟ์เห็นปุ๊กกี้ไลฟ์หลายวันแล้วเดี๋ยวเพิ่งมาไลฟ์ตามก็เลยเออลองกดเข้ามาดูว่าจะรับไหม จำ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 กันได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้
เอ้า มหกทับสี่ไง
เธอ เธอเขาเรียนสายอาชีพ
เอาเรียนสายอาชีพเหรออ๋อพูดผิดปหกทับสี่
อุ๊ย
โอ้ปุกกี้อ่ะปุกกี้โอ้ตอนแรกอะเราเรียนประถมด้วยกัน
อุ๊ยเธอโทษทีวันนั้นเราเราย้ายออกกระทันหัน
ใช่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 
อืม
ในเธอเลขเลข
ก็กะว่าจะ
เธอเลขที่ยี่สิบสองใช่ไหมปุกกี้เด็กหญิงปุกกี้เลขที่ยี่สิบสอง
เอายี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสาม ลำดับยี่สิบสาม
เออใช่ อันนั้นไอ้ยี่สิบสองชื่อจอยปุกกี้ยี่สิบสามเออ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 
เออ ว่าแล้วแกเป็นไงบ้างแกสบายดีนะ
โอ้เราสบายดีมาก เราแบบเราคิดถึงเพื่อนๆมากเลยอ่ะปหกครับสี่อ่ะ
ไม่ได้เจอกันนานหลายปีเลยอ่ะเออเท่าไหร่วะ
อืมเกือบเกือบสิบปีอ่ะสิบอืม
ก็เออสิบปีจริงสิบปีจริง
สิบปี
เอาแล้วแกทำงานที่ไหนที่เดิมเปล่าเนี่ย
เออเออช่วง ที่เดิมเรียนจบมาก็ทำงานอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
โอ้โหทำงานตรงนั้นหลายปีแล้วดิ
อืมได้ใช่แต่ว่าเขายังไม่ขึ้นเงินเดือนให้เลยเนี่ยทำมาหกเจ็ดปีแล้ว
อุ้ยแกลาออกเลยแกเชื่อฉันออก
นี่ก็คิดอยู่ยังหางานใหม่ไม่ได้ไงถ้าสมมติว่าหางานใหม่ได้ก็คงจะต้องก็ต้องก็ต้องคิดก่อนแหละว่า จะจะจะบอกยังไงกับหัวหน้าว่าเราจะออก
อ๋อก็บอกไปเลยแกไม่ขึ้นเงินเดือนผมออกนะ
อืมหกปีขึ้นมาให้อยู่เท่าไหร่ห้าร้อยมั้ง
เท่ากันเลย
แล้วเหมือนกันเหรอ
แล้วแก
ขึ้นห้าร้อย
หน้าเดียวกันปะวะ
<laughs> หัวหน้าจะคนเดียวกันอ่ะชื่อ ชื่อ
ยายแหม่มปะ
ชื่อชื่อหัวหน้าแกชื่ออะไรนะ
ยายแหม่ม
เออแต่แต่แต่เราไม่กล้าเรียกอีว่าเขาเรียกพี่
เออพี่แหม่มนะเอาไม่ได้
พี่แหม่มเออพี่แหม่ม
เออพี่แหม่ม
ใช่ใช่พี่พี่แหม่มไหมพี่แหม่มก็เลยเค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 ยคุยกับแกเมื่อประมาณปีที่แล้วแล้วเว้ยก็คุยกับแกว่าแบบเออเรา
อุ้ยอุ้ย
เราเราก็ตั้งใจทำงานอยู่นะกับสิ่งที่แบบหัวหน้ามอบให้ใช่ไหมเราก็ทำเต็มที่อ่ะแต่กลับกลายเป็นแบบ หกปีแล้วขึ้นมาให้ห้าร้อยมันก็น้อยใจอ่ะ
อื อยู่สักพักเรา
ใช่ป่ะคุกกี้
ใช่เราก็ไม่ไหวไปบางทีก็คุยกับยายแหม่มอยู่หลายทีแล้วยายแหม่มบอกเอออยู่กับอยู่ไปก่อน
เออโทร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 หายายแหม่มดิ
ก็อยากจะโทรหายายแหม่มนะแต่แบบนางคงติดผู้อยู่
โอ้ อ๋อน่าติดผู้เหรอ อ๋อไม่น่าล่ะเอาตังค์ไปเปย์ผู้นี่เองก็เลยไม่สนใจลูกน้อง
ติดผู้
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวต้องไปแอบจัดการแล้ว เออแค่นี้แหละปุกกี้
เออบายแกไม่เจอกันใหม่
โทรมาอัปเดตชีวิตกันเฉยๆโอเค happy ดีนะ
จ้า
บ๊ายบาย
บาย
อืม ไป อีกคนหนึ่งเดี๋ยวไปทำงานดีกว่า สวัสดีคุณนพดลนพดลปะครับ อ้าว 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 สวัสดีครับอุ้ยนอนนอนแล้วเหรอครับ อ้าว เอ้ยทำไมผู้ชายไม่อยากคุยกับเราเลยสักคนเอ้ยสวัสดีครับ
ใครนี่ ทนายไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่แถวแถวสนามฟุตบอลครับ
ฮะ
ทนายเปลี่ยนไป
ฮะอยู่ไหนนะ
แถวสนามฟุตบอลครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
เอาพี่อยู่จังหวัดไหนผมขอถามพี่ก่อนดิ
ผมอยู่ตอนผมอยู่นาราธิวาส
นาราธิวาส
นาราธิวาสผมก็คนใต้
เอาเป็นคนใต้เหรอโอ้น้องบ่าว
ได้ ผมได้กินแกงอ่อมร้อยแรงร้อยแรง
เออ
ร้อยเรงร้อยเรงตายแล้วกูพูดไม่เป็นด้วยเนี่ย
เอ้า
ไม่แล้วพี่คนตายยังไงนี่
ผมผมเป็นคนอีสานแต่ว่าตอนนี้ผมมาทำงานที่ภาคใต้
เอาอีสานคือกันครับผมเว้าได้เว้าได้ครับ
อ๋ออีสานคือกัน บ้านเดียวกันพี่
อีสานบ้านเดียวกันครับ
เอ้าอีสานก็ได้เอ้าอีสานก็ได้คนใต้ก็ได้บอกมันนี่
เออ แย่งครับบ้านเดียวกันครับไอ้
โอ้อยู่อยู่ไสเดี๋ยวนี้ครับ
เอา เอาให้ผมพูดจริงๆผมกลับเป็นคงเหนือครับ
เออนี่
อ๋อ
โมเดซิโมเนมาเมียงปะ
เนี่ย อีสานใต้ เหนือ
ผมอู้อู้ก็ได้แต่ว่าผมมาอยู่นี่นานครับ
โอ้ครบเลย อยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพนาน
อยู่อยู่สกลครับสกล
เอามาบอกอะไรกับดาราเฉย
จริงไหมนี่
อยู่
นี่เป็นดาราจริงไหมนี่
ใจเหรอพี่
บอ บอได้เป็นดารา
โอ้ย
อุ้ยใช่เหรอ
จริงจัง
แต่ว่าอ้ายอะรอ รอรอคือดาราแต่ว่าบ่ได้เป็นดารา แต่ว่ารอแห้งรอคัก
บิ๊กหาดิบิ๊กมึงหาดิใครเออบิ๊กหาดิใครเนี่ยเฮ้ยพี่เป็นใครเนี่ย
เออหาดิ
คนพอเจ็ดแสน
เฮ้ยพี่เป็นใครเนี่ยพี่
อืม
ตัวท็อปช่องเจ็ดเอาจริงไหมเนี่ย
โอ้เคยเบิ่งช่องเจ็ดบ่
พี่
บ่เคยเบิ่งอืม
ยูโร
บ่เคยเบิ่งช่องเจ็ด
ยูโร
ตายแล้ว
ยูโรว่า
โรพี่ยูโรพี่พี่ชื่อยูโรเหรอ
โอ้โหยูโรโอ้โหใหญ่จัง
ยูโรโอ้โหใหญ่จังอีก
ใช่อันนี้
ยูโรโอ้โหใหญ่จังชื่อของน้องผมเลยครับ
ไม่ อืม
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อยูโรโอ้โหเล็กจัง
อ่า
เอ้า
นิดเดียวกับตรง
ไอ้ครับผมอยากเป็นเมียเขาเห็นอะไรครับ
อืม
อยากอยากเป็นเมียเขาเฮ็ดจังไหนเอ้าไอ้เว้าบ่ได้วะคันหลังบ้านไอ้สิบอกให้อยู่
โอ้
อยากจะเป็น
ตรงนี้พูดไม่ได้ตรงนี้พูดไม่ได้
ครับ
อีหลีมันเว้าบ่ได้อีหลีครับ คนเบิ่งหลายอ่ะนะ
ไอ้ครับไอ้ไอ้มาได้ใส่ดีครับ
ไม่ไม่เขาไอ้ใครวะไอ้ไม่รู้จักจริงๆ
ไม่ไอ้ ไอ้ครับคันคันคันไอ้ไอ้เลิกกับผู้สาวไปเนี่ยไอ้เฮ็ดยังไงให้ผู้สาวเก่าอะกลับมาครับ
โอ้ไอ้สิไปไหว้พระก่อนอันดับแรกเลยกันนั่งสมาธิ
เดี๋ยวทางกู
ใจเย็นพี่โอมใจเย็น
นั่งสมาธิทำจิตใจให้ปลอดโปร่งวันนี้เขาจะเห็นออร่าจากข้างในแล้วเขาจะกลับมา
เอ้ยทางที่พี่กูไม่เคยทำเลยดิ
คันเฮาแบบมีสติแมันบ่มีสติปุ๊บออร่ามันสิออกมาจากจิตวิญญาณมันออกมาจากจิตวิญญาณปุ๊บผู้สาวเลียวกันมาเอ้ากูไม่น่าหนีเข้าไปเลยกูกลับไปดีกว่า
ไปคนเดียวกู
เออ
เขากลับมาอยู่ครับ
กินข้าวแล้วบอกครับน้อง
อะไรอ่ะเสื้อขาวขวัญใจพี่น้องแรงงานอิงไหมนี่
เอ้าพี่น้องแรงงานอยู่ใส่อีกบ้านเนี่ย
เขาเป็นนักร้องเขาเป็นนักร้องเอาใช่เหรอพี่พี่เป็นนักร้องเหรอครับ
อ๋ออันนี้
แมนจิ
ตัดเตตัดของคน
ถือทีม
น้องงานไม่จริง
น้องอ่านแล้วยิ้มแต่นั่งเศร้า
ใช่ไม่ใช่
เห็นบ่แมนไอ้ของห้องไอ้เป็นคนแต่งในเพลงนี่
เฮ้ย
เอาจริง
ว่าไป
ได้ได้ได้
ไอ้ของไอ้โอ้นี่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 บ่มักบ่คนอีสาน
อ้าว
โอ้ยโอ้ยพี่
โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ็ดจังซี่อย่าเฮ็ดจังซี่มันบอกคือโอเคครับน้องไว้พอกันครับ
อ้าว
ครับสวัสดีครับ
เอามา
เออลืมฝากชายเดอะซีรีส์เลยอ่ะลืมฝากชายเดอะซีรีส์ไหมทุกคนคิดดูว่าผมจะได้ถ่ายกี่โมงแบตเหลือหกเปอร์เซ็นต์แล้ว อย่าฟ้าวไปเด้อแม่คิดฮอดถ่ายภาพยนตร์ครับผม ผมไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพ้อกัน เมื่อไหร่จะเข้าแบบถ่าตอนถ่าเขา setting ฉากเนาะ มันยังบ่แล้วจะจัดไฟจัดกล้องจัดอีหยังมันหลายมันหลายอะนะครับ เมื่อหลายมันก็เลยต้องถ่าถ่าเป็นชั่วโมง เพราะว่ามันภาพมันสิแบบงามเพราะว่ามันถ่ายในป่าพร้อมมันมืดเนาะ มันก็ต้องจัดไฟหยังหลาย มันก็เลยต้องใช้เวลา ผมก็เลยมานอนท่าเว้าท่าแต่งตัวท่าแต่งเป็นนู่นเล่นนู่นเล่นนี่ เพราะว่ามันบ่มีหยังเฮ็ดบัดนี้ที่อยากนอน คันนอนตอนนี้มัน นอนตอนนี้มันบ่คือเพราะว่าคันนอนตอนนี้แม่นบ่เราสิถ่ายฮอดหกโมงเช้าประมาณตีห้าเนาะกว่าสิกลับไปฮอดห้องพักอะคันคันนอนก่อนนี่ตีห้าหกโมงมันสิบ่อยากนอนเพราะมันบ่อยากนอนเก้าโมงสิบโมงบัดนี้ก็ต้องตื่น มันสิ มันนอนบ่หลับอะนะ บัดนี้ก็ต้องตื่นตอนแบบบ่ายสองบ่ายสามแม่นบ่ มันก็เลยแบบบ่ไหวก็เลยพยายามแบบบ่นอนก็เลย พยายามสิหาหยังเฮ็ด นารันห้ามตาย เลิกตีห้าทุกวัน เลิกตีห้าทุกวันครับ ถ่ายตอนเย็นเลิกตีห้าถ่ายกลางคืนครับ กลางวันนอน อืม ไปเฮาเราลงกันดีกว่า มันเบิดเวลาของเฮาแล้ว อืม เที่ยวน้ำตกถ่ายที่น้ำตกครับก็เลยแวะถ่ายรูป เจอกันวันเสาร์เด้อเออโอเคครับเจอกันวันเสาร์ เป็นครั้งแรกที่ดูเธอไลฟ์ ไปเอาละไปก่อนเด้อครับพี่น้องเศร้า เศร้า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 หยังก็เศร้าก็แล้วแต่ เลยนี่ก็เป็นการเว้าภาษาอีสานเป็นเว้าเป็นภาษาบ้านเกิดของบักหลาเนาะ บักหลาก็ได้อยากให้ลา ซุคนที่เขามาเบิ่งกันเนาะมาหัวมามีความสุขระหว่าง ก่อนนอนล่ะไปเอานี่ก็สามทุ่มแล้วแม่นบ่มันก็ ใกล้ฮอดเวลานอนของซุผู้ซุคนแล้วเนาะ เอาเอาล่ะฝันดีมีแรงมื้ออื่นตื่นมาเฮ็ดงานก็ขอให้มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปไปไสก็ไปสูก็ได้ อืม